ครับวันนี้มาให้หัวอาหารปลาดุกนะครับผมปลาดุกรัสเซียนะครับผม เป็นบ่อกระชัง บกนะครับผมมีสองบ่อนะครับ บ่อสามร้อยตัวนะครับผมเป็นปลาดุกระยะสองเดือนนะครับ อันนี้เราจะมาให้หัวอาหารนะครับผม นั่นจะเป็นบ่อแรกนะครับผม ดูบ่อที่สองต่อนะครับ เลี้ยงก็เลี้ยงเอาไว้ กินเองบ้างนะครับ เดี๋ยวจะกินขายนะครับ ก็จะมีตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกันไปนะครับ ครับเดี๋ยวนะครับมานะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับจะจะมี ตอนจับนะครับผม ขอบคุณครับฝากกด ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม